สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ Pipat Wongwiwat คุยเฟื่องเรื่องภาษานะครับ เมื่อเช้าเจอ มีมนะครับ จาก Facebook นะครับ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะครับ เป็นประโยคสั้นๆนะครับ ว่าการที่เราใช้โซเชียลนะครับ กันบ่อยๆนะครับ โดยเฉพาะ Line Application เนี่ยนะครับ หลายคนคงมีประสบการณ์นะครับ เวลาเราส่งข้อความอะไรนะครับ ถ้าเราแค่ forward นะครับไปเนี่ย ก็ เพื่อจะให้คนในกลุ่มนะครับ ที่เราเป็นสมาชิกอยู่เนี่ยนะครับ ได้ทราบเรื่องที่เราสนใจ หรือเรื่องที่อยากจะให้เขาทราบนะครับ แต่ถ้ามีบาง message นะครับ ที่ท่านตั้งใจนะครับ ที่จะสื่อสารกับคนในกลุ่มนั้นนะครับ ด้วยการ พิมพ์นะครับ หรือ generate เองเนี่ย แล้วปรากฏว่านะครับ มีความเงียบนะครับ ไม่มี response ไม่มีการตอบสนองนะครับ ซึ่งผมเชื่อเลยนะครับว่า คนที่เล่นไลน์นะครับ ทุกคนมีประสบการณ์คล้ายๆกันนะครับ ไม่ว่าในห้องนั้นจะมีสมาชิก 400-500 คนนะครับ แต่คนที่เป็น active partner นะครับ ลองนับดูนะครับว่าถึง 5% หรือเปล่านะครับ หรือบางครั้งเนี่ยนะครับ นอกจากจะไม่มี active partner แล้วนะครับ ทั้งห้องเนี่ยครับเป็น หุ้นส่วนนะครับ หุ้นส่วนเงียบนะครับ เป็น silent partner นะครับ เราก็ไม่ทราบนะครับว่าเขาเห็นอย่างไรนะครับ เขามีปฏิกิริยาอย่างไรนะครับ แต่ที่ดีขึ้นมานิดนึงนะครับ จาก silent partner นะครับ ก็คือรักษาน้ำใจนะครับ ด้วยการส่ง emoji นะครับ ยกนิ้วโป้งบ้างนะครับ สุดยอดบ้าง นะครับ แต่ถ้าเราดูนะครับ บางทีบทความหรือข้อความที่เราเขียนนี่นะครับ มันต้องใช้เวลานะครับ อย่างน้อยสัก 2 หรือ 3 หรือ 5 นาทีนะครับ ในการที่จะอ่านนะครับ แต่ปรากฏส่งปั๊บนะครับ very responsive เลยนะครับ วินาทีเดียวกันเลยนะครับ ส่งสติ๊กเกอร์มาเลย นั่นแปลว่าอะไรนะครับ ความหมายก็คือเขาก็เห็นนะครับ แล้วก็ ส่ง emoji มาสักตัวหนึ่งนะครับ แต่ไม่มีทางนะครับที่จะอ่าน ไม่มีทางที่จะอ่านทัน เพราะว่าบางครั้งเนี่ยใน message จะเป็นการตั้งคำถามนะครับ แล้วก็ไม่มี response อะไรนะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับในแพลตฟอร์มนะครับ ที่ เราโพสต์กันในกลุ่ม LINE เนี่ยเห็นชัดที่สุดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าไอ้มีมเมื่อเช้านะครับ ที่ผมเห็นใน Facebook เนี่ยนะครับ จะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับในโซเชียลแพลตฟอร์มนะครับ ทุกแพลตฟอร์มทั่วโลกนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ ผมจะ share screen นี้ให้ดู เดี๋ยวจะลองเลื่อน ครับเป็นมีมนี้นะฮะ มีมนี้ ก็เป็นรูป สุภาพสตรีสูงอายุนะครับ แล้วก็มี แคปชั่นเขียนว่า It took me 5 minutes to write that text and all you write back is K นะครับ ถ้าเดานะครับจากภาษาร่างกายเนี่ยนะครับแล้วก็ประโยคที่เราเข้าใจนะครับว่า เธอใช้เวลา 5 นาทีนะครับที่จะเขียนข้อความลงไปนะครับ แล้วปรากฏว่าสิ่งที่ ได้รับการตอบมานะครับ มีตัว K เพียงตัวเดียวนะครับ มันคืออะไรนะครับผมก็ ส่งนะครับไปให้คุณสิริพลนะครับ ถามว่ามันหมายถึงอะไรนะครับ ก็โดยสรุปนะครับ ที่คุณสิริพลเขียนเอาไว้บอกว่าเขียนข้อความยาวเป็นมหากาพย์ พิมพ์จนนิ้วคลิกนะครับเล่าเรื่องราวมาทั้งหมดปลายทางที่ได้รับกลับมาก็คือตัว K ตัวเดียวนะครับ โอ้โห K นั่นแหละนะครับย่อมาจากโอเค แปลว่า เข้าใจหรือโอเคนะครับแต่รสชาติที่ได้นะครับคือ ความรู้สึกที่ได้เนี่ยก็คือเขาไม่ได้แคร์เลยสักนิดนะครับ ตัวหนังสือเพียงตัวเดียวที่สะท้อนให้เห็นว่าความพยายามทั้งหมดนั้นไม่ได้รับการชื่นชมเลย และทำให้รู้ว่านะครับต่อให้เขียนยาวเท่าไหร่นะครับ ก็ถูกมองว่ามีค่าเพียงตัว K ตัวเดียว นะครับ ขอบคุณ ที่ทำให้รู้ว่าเรานั้นไม่มีค่าพอสำหรับคุณนะครับ แต่ก็ยังดีนะครับบางคนไม่หือไม่อืออะไรเลยนะครับ ก็ เป็นความเห็นนะครับของ อาจารย์สิริพลนะครับ ก็โชคดีนะครับ แกไม่พิมพ์ตัว K กลับมานะครับ แกยัง นำมานะครับ วิเคราะห์แล้วก็แชร์ต่อ ทีนี้ เรามาดูนะครับว่า all you write back is K นะครับ ความหมายนี้คืออะไรนะครับ ใน ถ้าท่านไป search Google นะครับ การที่เราเขียนด้วยตัว K นะครับ มีการพูดถึงมากนะครับ ในสังคมชาวตะวันตกนะครับ ซึ่งเราไปดูนะครับ นัยยะของมันนะครับ เขาบอกว่า When someone replies with K to every text they get from their partner, it could indicate a lack of engagement or interest in the conversation. It can come across as dismissive or uninterested. It's important to communicate openly with your partner about how you both prefer to communicate to ensure mutual understanding and respect in your relationship นะครับ ก็หมายความว่าถ้ามีใครสักคนหนึ่งนะครับ ตอบ message ของคุณนะครับ ด้วย ตัว K เพียงตัวเดียวนะครับ กับข้อความนะครับ อาจจะเป็นข้อความเดียวหรือหลายข้อความก็ตามนะครับ ซึ่ง ได้รับมาจาก partner นะครับถ้าในห้องไลน์ก็คือสมาชิกในกลุ่มนั่นแหละครับ มันก็เป็นตัวบ่งชี้นะครับ ได้ว่าคนคนนั้นเนี่ยนะครับ ไม่ได้มีความรู้สึกอยากจะมา engage นะครับ หรืออยากจะมาพูดคุยนะครับ ใน message ที่คุณส่งมานะครับ หรือไม่มีความสนใจนะครับ ในบทสนทนาหรือข้อความที่คุณสนทนาด้วยนะครับ It can come across as dismissive นะครับ แล้วก็ uninterested dismissive นะครับ dismissive ความหมายก็หมายความว่าไม่ได้เห็นนะครับว่ามันมีความสำคัญหรือเป็นเรื่องที่น่าสนใจอะไรนะครับ uninterested นะความหมายเดียวกันนะครับ ก็คือไม่ คู่ควรนะครับกับการที่เอาใจใส่ทำนองนี้นะครับ เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ ที่จะสื่อสารกันอย่างเปิดอกนะครับกับ partner นะครับว่า เรานั้นนะครับอยากที่จะคุยกันนะครับ เพื่อจะให้เรามีการสื่อสารแล้วก็เข้าใจนะครับ ด้วยกันนะครับ mutual understanding นะครับ แล้วก็การที่คุณตอบนะครับ แทนที่จะส่ง K ตัวเดียวนะครับ มันจะเป็นการแสดงถึง respect in your relationship ก็คือว่ามันให้เกียรตินะครับ เป็นมารยาทนะครับในการใช้โซเชียลนะครับ ทีนี้ก็มีอีกความเห็นหนึ่งนะครับ บอกว่า มันก็ขึ้นนะครับ อยู่กับ สิ่งที่เป็น message ด้วยนะครับ ในการพิมพ์ K เนี่ยนะครับ ก็ช่วงเขาถามว่าเป็นไงนะครับ วันนี้สบายดีไหมนะครับ How was your day นะครับ หรือ How was your appointment นะครับ หรือว่าทักทายนะครับ สวัสดีวันจันทร์ สวัสดีวันอังคารนะครับ ที่คนไทยนะครับชอบส่งกันนะครับ การบอก K เนี่ยนะครับ มันก็เป็นการตอบสนองที่สมน้ำสมเนื้อนะครับ แต่ในนัยยะนะครับที่เราเห็นในภาพเนี่ยก็คือว่าพิมพ์ตั้ง 5 นาที คุณยายตาก็ไม่ค่อยดีนะครับ สมองก็อาจจะช้าๆนะครับ ตั้งใจพิมพ์นะครับ ปรากฏว่าได้ K มาตัวเดียวนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องมารยาททางสังคมนะครับ แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นจริงนะครับ ในกลุ่มไลน์ต่างๆนะครับ ก็เอามาแบ่งปันกันนะครับ ก็วันนี้เรียนรู้ศัพท์นะครับคำว่า dismissive เนี่ยก็คือว่า เรื่องที่เราไม่ได้ให้ความสำคัญนะครับอะไรเลยนะครับ เวลาเราดูมีมนะครับ เราก็จะได้ถึง วัฒนธรรมนะครับของ ต่างชาติ แล้วก็มา ในเชิงเปรียบเทียบ เราก็จะเห็นว่า มันเป็นอย่างนี้ทั่วโลกนะครับ เราไม่ควรที่จะ มาสรุปนะครับ แล้วก็เหมาเข่งนะครับ ที่เป็น stereotype เนี่ยนะครับ ว่าทำไมบ้านเรานะครับ คนไทยนะครับ แล้วในเชิงด้อยค่านะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์นะครับ ท่านคิดดูสิครับว่าบางคนเนี่ยอยู่ในกลุ่มไลน์นะครับ เป็น 3 4 40 กลุ่มนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะ response ได้หมดนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็น hobby เป็นงานนะครับ ที่คุยกันแชทกันนะครับ แล้วก็หัวข้อก็ต่างกัน บางครั้งก็อาจจะไม่ได้มาดูทุกห้องนะครับ แต่ถ้าห้องไหนที่มันเงียบเกินไปนะครับ และเป็นห้องที่มี จุดมุ่งหมายในการที่จะมาทำอะไรนะครับ เพื่อจะ ไปสู่เป้าหมายเนี่ย แล้วมันเงียบนะครับ แล้วก็แปลกนะครับ ไม่มีใครนะครับ ที่จะ leave กลุ่มไปนะครับ แล้วไปกิน memory ในโทรศัพท์อีกนะครับ เนื่องจาก message ใน Line นะครับ กินพื้นที่เยอะเลยนะครับ ก็เล่าให้ฟังนะครับว่า หลังจากที่เราเห็นนะครับ อะไรก็ตามเนี่ย ถ้าเราไม่แค่ลูดผ่านนะครับ คิดสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วท่านจะค่อยๆสะสมองค์ความรู้นะครับ แล้วเวลาท่านเจอนะครับ เรื่องราวเหล่านี้เนี่ยในวงสนทนานะครับ ท่านก็จะได้พูดนะครับ พูดคุยกันนะครับ ได้เข้าใจนะครับ ก่อนจะจบนะครับ ผมสรุปให้ฟังนิดนึงว่า ในกรณีที่พิมพ์ตัว K นะครับ อาจจะเป็นคนยุคเก่าๆนะครับ พอจะบอกอายุได้ นะครับ แต่ที่เห็นชัดนะครับ แล้วก็ไม่ต่างกันเลยนะครับ ก็คือการแตะอีโมจินะครับ มันง่ายที่สุด ซึ่ง เรื่องจริงที่เกิดขึ้นนะครับ ผมจะขอพูดถึง Teacher Team นะครับ ซึ่งก็มี passion มากที่จะพัฒนานะครับ ภาษาอังกฤษให้กับ กลุ่มนิสิต คณะวิศวะนะครับของมจธนะครับเขาก็พยายามที่จะ set up กลุ่มขึ้นมา เพื่อที่จะให้เด็กนั้นแสดงความกล้าหาญนะครับ มีพื้นที่ในการฝึกนะครับการใช้ภาษาอังกฤษ โดยตอนนั้นนะครับ Teacher Tim ก็ใช้ในกลุ่ม Messenger แล้วก็บอกว่า นิสิตวิศวะนะครับ ถ้าใครสามารถที่จะ พิมพ์นะครับเท็กซ์ขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะมีการบันทึกนะครับ เพื่อจะประเมินผลนะครับคะแนน ใครที่ นะครับสามารถที่จะ leave voice messaging นะครับลงเนี่ยด้วยการพูดสดเนี่ยจะได้ 2 คะแนนนะครับ หรือใครนะครับที่ คุยด้วยวิดีโอคอลนะครับ voice message จะได้ 5 คะแนน หรือใครนะครับที่ไป Facebook Live นะครับ ตอนนั้นยังเป็นจอเดียวอยู่นะครับ ยังเชิญแขกมาไม่ได้เนี่ยได้5 นาทีนะครับเขาจะให้ 10 คะแนน แล้วหลังจากจบเทอมก็จะมาประเมินคะแนนนะครับ ก็ปรากฏว่าเป็นห้องนะครับที่ เงียบมากๆนะครับ ไม่มีใครนะครับมาพูดคุยเลยนะครับ ก็มี Teacher Tim นะครับโพสต์อยู่คนเดียว วันหนึ่งนะครับ Teacher Tim นะครับ ก็มาประกาศนะครับ บอกว่า มันถึงเวลานะครับที่จะต้องปิดห้องแล้วนะครับ เนื่องจากว่า เขาต้องการคนที่เป็น active partner นะครับ แต่ก่อนที่เขาจะปิดห้องเขาก็ทำคลิปสั้นๆนะครับ มาโพสต์บอกว่า ถ้าใครนะครับ ไม่ participate ไม่ยกมือไม่เข้ามาร่วมมือนะครับ เขาให้เวลา 2 วันนะครับ แล้วใครนะครับในกลุ่ม ที่นอกจากจะ มา ร่วมนิดหน่อยนะครับ ด้วยการส่ง emoji นะครับ อันนี้ก็อยู่ใน กลุ่มเดียวกันที่จะต้องโดนกำจัดออกไปนะครับ หลังจาก 2 วันผ่านไปนะครับ Teacher Tim ก็ปิดนะครับห้อง Messenger ที่ตั้งใจนะครับที่จะมาใช้เป็น ศูนย์กลางนัดพบนะครับในการพัฒนาภาษาอังกฤษให้กับเด็กๆนะครับ ที่เป็นนักศึกษานะครับ ที่มหาวิทยาลัยนะครับ เหมือนกันนะครับก็ตัว K นะครับ อย่างน้อยก็ยังดีนะครับมี K แต่ถ้าเงียบไปเลยนะครับ เราก็ไม่รู้นะครับว่าสิ่งที่เราสื่อสารนั้นคืออะไรนะครับ มี ชอบหรือไม่ชอบอย่างไรนะครับ เอาละครับ Pipat Wongwiwat คุยเฟื่องเรื่องภาษาลาไปก่อน ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามชมสวัสดีครับ